ก็สวัสดีนะครับสำหรับ แฟนเพจ เกษตรเอเดนนะครับ 10 คูณ 100ทุกท่านที่ติดตามชม ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกท่านด้วยนะครับที่เป็นกำลังใจ วันนี้ก็อยากที่จะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ เลี้ยงปลาในนาข้าว นะครับต้นทุนเป็นศูนย์รายได้ เป็นแสน นะครับ ก็ ว่าทำกันยังไง ตอนนี้ผมกำลัง มองหา ลูกปลาในนาข้าวนะครับ มีองค์ประกอบ3อย่างนะที่เราจะ เลี้ยงปลาในนาข้าว ให้ต้นทุนมันเป็นศูนย์ได้นะครับอย่างแรกเลยนะครับก็ คือคันนาใหญ่ นะครับเราเห็นแปลงเห็นคันนาตรงนั้นด้วยนะครับเห็นสระตรงนั้นด้วยเป็นคันนาใหญ่ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับก็คือคันนาใหญ่ คันนาใหญ่นี้ก็คือประโยชน์ของมันก็คือเก็บน้ำตั้งแต่หัวปีนะครับ เวลาฝนตกมาเนี้ย น้ำเต็มทุ่งนา นะครับ เมื่อน้ำเต็มทุ่งนานะครับอย่างแรกก็คือหมายความว่าเราไม่กินปลาที่มันออกมาวางไข่ ปลาจากสระของเรานะ เราไม่กินปลาพวกนั้นที่มันกำลังออกมาวางไข่ในที่นาของเรา เนี้ย เพื่อที่เมื่อมีน้ำนะครับปลามันจะออกไข่ประมาณถ้าปลาช่อนเนาะ ตามที่ผมสังเกตมันจะมีประมาณสัก5ชุด5รุ่นนะ รุ่นแรกก็คือหัวปีนี่แหละนะฝนตกมาแล้วก็มันก็ออกมาแล้วก็วางไข่ นะครับ นี่ก็คือเป็น เราเรียกว่าต้นทุนมันเป็นศูนย์เราเลี้ยงปลาธรรมชาติให้ปลาธรรมชาติมาอยู่ที่นาของเรา เพราะว่ามันมีน้ำ มีอาหารที่อุดมสมบูรณ์ในที่นี้ และก็เราไม่กินปลาที่มันกำลังวางไข่นะครับ ส่วนองค์ประกอบที่2นะ นอกจากเรามีคันนาใหญ่แล้วนะครับเพื่อรองรับน้ำให้เก็บน้ำเอาไว้ตั้งแต่ต้นปีนะครับจนถึงนั่นแหละ ปลายปีเลยนะครับน้ำเราจะอุดมสมบูรณ์ประการที่2คือเราจะต้องมีที่เก็บปลา ก็คือสระนั่นเองนะครับ มีสระที่จะเก็บเอาปลา อยู่ในทุ่งนาของเรา เนี่ยผมมีสระตรงนั้นก็คือเป็นสระเล็ก สระตัวนี้ก็ขนาดกลางๆอยู่กลางทุ่งนาเลยนะ แล้วก็สระลูกนี้ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็มีสระอีกลูกหนึ่งที่อยู่ ตรงหัวนาตรงนั้น ทำไมต้องทำสระ นะครับ ก็ทำสระเพื่อที่จะ เวลาปลามันออกมาวางไข่แล้วก็มันหากินในที่นาของเราเนี้ย นะครับมันเติบโตนะครับมันโตขึ้นเมื่อถึง เดือนพฤศจิกานะครับหรือว่าตุลาพฤศจิกาเนี้ย มันก็โตแล้วและปลาเหล่านั้นก็จะมาลงในสระของเรา มาอยู่ในสระตรงนี้ สระตรงโน้นนะครับทุกสระมันก็จะไปอยู่ที่ในสระของเรา นะครับเราเรียกว่าเป็นการ เก็บเอาปลาเอาไว้ในสระ นะครับไว้ในสระหนึ่งลูก นะสระหนึ่งลูกนะ ได้ปลา100 กิโล อย่างน้อยนะครับ100 กิโลเนี้ยปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนตัวละกิโลเนี้ย กิโลละ150 100 บาทถึง150 บาท นี่คือราคาปลาช่อนตัวโตๆนะ ฉะนั้นถ้ามีปลาช่อนในสระ100 ตัว นะครับก็คือ100 ตัว100 ตัวก็คือ100 โลเนาะ ก็จะมีรายได้ 15,000 บาท ต่อสระนะต่อสระ ทีเนี้ย ถ้าเราทำ12 สระหรือว่า10 ลูกนะที่เก็บปลา นะครับ ที่จะเก็บปลาเอาไว้10 บ่อ ในที่นาของเราไม่ต้องใหญ่นะครับไม่ต้องใหญ่มาก ก็แค่3 คูณ 5หรือ3 คูณ เล็กๆของผมนะก็ประมาณ3 คูณ 10 เมตร3 เมตรคูณ 10 เมตรหรือ4 เมตรคูณ 10 เมตรนะครับมันก็เก็บปลาได้เยอะเหมือนกันนะครับปลาเยอะ ได้ปลาเยอะ จากประสบการณ์ปีที่แล้วเนาะ เนี่ยองค์ประกอบที่2คือต้องมีสระเก็บ ปลา นะครับเราคิดเป็นรายเดือนถ้า ปลา1สระได้ขายได้ 10,000 บาท เราลองดูไหมว่าถ้าเรามี10 บ่อมีสระ10 บ่อหรือ12 บ่อ เอาบ่อละ1 เดือนนะขายบ่อละ1 เดือน เดือนละ 10,000 บาท ก็เป็นแสนนะครับต่อปี ส่วนองค์ประกอบที่3นะครับก็คือ แหล่งอาหารของปลา เราไม่เลี้ยงปลาแต่เราสร้าง แหล่งอาหารธรรมชาติของปลาขึ้น โดยการที่ นะครับไม่ใช้สารเคมี <laughs> ต้องบอกอย่างนี้นะเพราะเมื่อก่อนที่นาของเราเนี่ยมันใช้สารเคมีแล้วก็มันไม่มีกบไม่มีเขียดไม่มี ปลาไม่ค่อยจะอยู่นะ แต่หลังจากที่เราตัดสินใจว่า เราเลิกเราไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้น แม้แต่ปุ๋ยเคมีนะครับเราก็พยายามไม่ใช้ ตอนนี้ก็คือไม่ได้ใช้ นะ งั้นสร้างแหล่งอาหารให้มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ นะครับ เพื่อ ปลา เพื่อสัตว์ที่มาอาศัยอยู่ในที่นาของเราเนี่ย มันจะได้มีอาหารกิน สัตว์ หรือปลานะครับมันไปหาอาหาร ขึ้นไปหาอาหารเพื่อเลี้ยงลูก มันมีลูกแล้วก็ลูกก็หาอาหารกินตามธรรมชาติ นะครับนั่นก็เป็นธรรมชาติของสัตว์ใช่ไหม ถ้ามีอาหารถ้ามีที่อาศัย มันก็จะอยู่ที่นั่นแหละนะมันไม่ไปไหน อย่างเช่นสระของเราเนี่ย เมื่อก่อนเราเอาขอนไม้มาลง เพื่อให้เป็นที่อยู่อาศัย นะครับ ตอนนี้ <laughs> เราเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ายางรถยนต์เนาะ ยางรถยนต์เก่า นะครับเอามาลงในสระ ก็โอ้โหปลาชอบมากเลยนะครับปลาอาศัยอยู่ในยางรถยนต์เนี่ย ฉะนั้นอาหารจากธรรมชาติเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญที่ก็คือพวกหญ้าพวกเศษไม้พวกอะไรต่างๆพวก ขี้วัวขี้ควายนี่แหละนะครับ มันจะสร้างอาหารที่เกิดขึ้นในธรรมชาติ ดังนั้นก็ มี3อย่าง องค์ประกอบ3อย่างในการ สร้างรายได้ แบบธรรมชาตินะครับต้นทุนเป็นศูนย์ รายได้เป็นแสนนะครับผม ก็คืออย่างแรกนะครับ คันนาใหญ่เพื่อเก็บน้ำอย่างที่สองต้องมีสระ 10 ลูกก็ได้นะครับเล็กๆ10 ลูกทำเป็นบล็อกเป็นบล็อกอย่างเงี้ยนะครับ หรือ12ก็แล้วแต่12ก็คือเดือนละ1ครั้งนะ อย่างที่3ก็คือสร้างแหล่งอาหารให้กับมันเป็นแหล่งอาหารธรรมชาติ นะครับ มีอาหารกิน ปลามีอาหารกินมันก็อยู่ในที่นาของเรานี่แหละมันไม่ไปไหนนะครับผม เพราะนั้นก็ ลองดูนะครับสำหรับ แฟนเพจที่ใครมีที่นา เมื่อก่อน ที่นาของเราก็ไม่ค่อยมีปลา แต่ทุกวันนี้ก็คือที่นาของเราก็ มีปลาขึ้นมาโดยธรรมชาติ ต้นทุนเป็นศูนย์นะครับ ก็ลองทำดูนะครับ เราจะเห็นว่าหน้าแล้ง ถึงเวลาเราเก็บปลาเราเอาปลา เราก็จะมีปลาเต็มสระนะครับ โดยไม่ได้ใช้เงินสักบาทเดียวเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากสำหรับ แฟนเพจที่ติดตาม ช่วยกดไลค์กดแชร์ แบ่งปันความรู้ นะครับซึ่งกันและกันขอขอบคุณ เกษตรเอเดนเกษตร10 คูณ 100ครับผม ครับตอนนี้ผมก็กำลังแอบดู ปลาช่อนที่มัน มาวางไข่อยู่ตรงนี้นะครับก็คือมันมีลูกแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าเรา เดินไปตรงๆมันก็จะหายไป เห็นปลาหายไปแล้ว เห็นอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับปลาช่อนลูกปลาช่อน เนี่ยขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว <laughs> อยู่ใกล้ๆกับเถียงนาเราเลยนะครับ ลูกแต่ละตัวเนี่ยก็คือหมายความว่าเป็นพันนะครับปลาช่อนเนี่ย แต่ละคอกแต่ละคอกเนี่ย ปีหนึ่งถ้า มีประมาณ20ตัวที่มันวางไข่ใช่ไหม ก็ 20,000 ตัว ถ้ามากกว่านั้นก็คือมันเผื่อตายเผื่อเหลือด้วยนะครับ มันต้องแอบดูมันก็เจอ อยู่หัวปีนะครับเนี่ยเห็นไหมตรงนั้น เป็นลูกปลาช่อน นี่ก็คือเศษฟางนะครับเศษฟางเศษ ไม้เศษขี้วัวที่เราเอาลง ในแปลงนา ให้เป็น อาหารของปลา พออยู่ใกล้ๆนี้แล้วก็มีคอกวัวเนาะ เลี้ยงวัว อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่า เราไม่ปล่อยน้ำทิ้งสำหรับที่นาของเราเพราะว่าเราต้องการเลี้ยงปลา ปลา1ตัว ถ้าตัวละ1กิโลก็แพงกว่าข้าวนะ ถ้าเราคิดตามตรง เนาะข้าวกิโลละ <laughs> ไม่ถึง10 บาทใช่ไหมครับ แต่ปลานี่ก็ตัวหนึ่งปลาช่อนตัวหนึ่ง สมมุติว่าถ้าไม่ถึงโลละไม่ถึงกิโลก็ประมาณ5ขีดนี้ก็ ตกเข้าไป50 บาท70 บาทประมาณเนี้ย ก็แพงกว่าข้าวเนาะ อายุเท่ากันนะครับตอนทำนา ข้าว ก็ทำนาปลาไปด้วย <laughs> ก็ได้ทั้งสองอย่าง นะครับก็ดี ดังนั้นข้าวราคาถูกก็เอาไว้กินส่วนปลาก็ ทั้งกินทั้งขายได้นะครับ